สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ช่องให้ความรู้กระบองเพชร by MM-CACTUS นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในโรงเรือนเป็นช่วงเวลาเย็นนะครับ ฟ้าเริ่มมืดๆนิดหน่อยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอวดไม้สักหน่อยนะครับ เป็นไม้ชำหน่อที่เพิ่งชำไปนะครับ ผมก็เด็ดหน่อมาได้เยอะเลย แล้วก็เอามาชำลงใส่ถาดไดโซะไว้นะครับ ได้เป็นหลายถาดนะครับ น่าจะ ยี่สิบสามสิบ ได้นะครับ เยอะไปหมดเลยนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่ารากเขาออกยังนะครับ มาดูที่หน่อแรกนะครับตอนนี้ โอ้ออกรากนิดหน่อยนะครับ หน่อนี้จะเป็นไวท์พิงค์นะครับ มีรากแล้วนิดๆนะเมื่อกี้ หน่อต่อมาจะเป็นเพลินบอลนะครับ โอ้ ออกรากแล้วนะครับ อันนี้น่าจะรากยาวแล้วเซนสองเซนนะครับ หน่อที่เด็ดมาชำก็ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณ สองสาม เซนนะครับ มาชำไว้บนดินนะครับโรยหินภูเขาไฟนะครับ หน่อต่อมาก็จะเป็นต้นพีชพีชนะครับ นี่ ออกรากเยอะมากนะครับ ว้าว สีเหลืองๆเขียวๆแบบนี้ออกรากง่ายนะครับ ถ้าสีแบบแดงๆชมพูรากไม่ค่อยออก อันนี้ไม่ออกนะครับ พวกสีชมพูแดงๆนะครับ ออกรากยากนะครับนี่ หน่อนี้ไม่ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน่อต่อไปกันนะครับ ปึ๊บ อันนี้ ออกนิดหน่อยนะครับ ออกนิดหน่อย ยังไม่ค่อยเยอะนะครับ ออกประมาณเซนนึงออกรากเดียวอยู่นะครับหน่อนี้ หน่อนี้ หน่อนี้น่าจะเป็นต้นแฟนต้าออกออกเหมือนกันนะครับ ออกน้อยนะครับ กำลังออกนะครับ เดี๋ยวไว้ที่เดิมก่อน เดี๋ยวเราไปดูถาดต่อไปกันดีกว่านะครับ เอาถาดไหนดี มีเยอะซะด้วย นี่มาดูถาดนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นสีเหลืองโอ้ มีรากนิดนึงนะครับ ยังออกรากน้อยอยู่นะครับ แต่ก็เริ่มออกกันแล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะชำไปประมาณสัก หนึ่งเดือนนะครับ บางถาดก็อาจจะยังไม่ถึงนะครับ บางถาดก็อาจจะสองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับ แต่พวกนี้ถ้าออกรากแบบยาวเต็มที่ก็สักประมาณสอง สองเดือนสามเดือนน่าจะออกแบบ แทบทั้งหมดแล้วนะครับ อันนี้ออก อยู่นะครับ ออกรากอยู่ ตอนนี้น่าจะเป็นกงจักรนะครับ ตอนนี้ออกไหม ออกเล็กน้อยนะครับ ออกเล็กน้อย ตอนนี้เป็นไวท์พิงค์นะครับ ไวท์พิงค์อีกแล้ว พอได้นะครับตอนนี้ จริงๆก็ออกรากง่ายอยู่นะครับ ไวท์พิงค์ สีเขาจะเป็นสีชมพูเขียวๆนะขาวๆ ส่วนใหญ่จะออกสีขาวกับเขียวนะครับ อันนี้ออกรากแล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้โกคาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูถาดต่อไปเลยดีกว่านะครับ ถาดไหนดี เยอะซะด้วยนะครับ นี่สีแดงๆ เหี่ยวด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่ออกรากนะครับ เอามาให้ดูเฉยๆนะครับ สีแบบนี้ออกรากยากนะครับ อันนี้ก็ออกนิดหน่อย เส้นเดียว <laughs> ออกเส้นเดียว อันนี้น่าจะเพิ่งชำไปนะครับ สีเหลืองด้วย ต้นนี้สาลิกานะครับ โอ้โห ส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยออกรากเนาะ นี่มาดูโซนนี้กันบ้างนะครับ ยิมโนมาเบิลนะครับ มาเบิล มาเบิลก็ออกรากแล้วนะครับ แต่ก็ยังออกไม่ยาวนะครับ มาเบิลก็ก็รากมาง่ายอยู่นะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ นี่นะครับ มีหลายหัวเลยนะมาเบิล นี่นี่ก็ออกแล้วนะครับ ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับ มาเบิล ลายเขียวๆ เหลืองๆ ตอนนี้ออกรากแล้วนะครับนี่ ตอนนี้ออกนิดหน่อยกำลังแทงกำลังแทงนะครับ ยังไม่ออกเยอะเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปดูถาดต่อไปดีกว่านะครับ นี่มาดูถาดนี้นะครับ ถาดนี้จะเป็นยิมโน Black Pearl นะครับ Black Pearl จะออกสีดำๆแดงๆนะครับ โอ้อันนี้ออกรากนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย ออกยังไม่เยอะ นี่ อันนี้ก็มีรากอยู่นะครับ โอ้รากสั้นนะครับ แต่ก็ออกรากง่ายนะครับ โคนนี้ชำแป๊บเดียว เดี๋ยวรากมาเต็มนะครับ ต่อไปเราไปดูตรงไหนดีนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน นี่ตรงนี้แล้วกัน อันนี้ซีเปีย เอ นะครับ เช็ครากดูนะครับ โอ้ แทงรากมันหน่อยนึงแล้วนะครับนี่ โอ้ มาแล้วนะครับ แทงรากมานิดหน่อยนะครับ ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดี อันนี้ซีเปีย บี ไม่ออกนะครับ เงียบ เงียบ เงียบกิ๊บนะครับ นิ่งสนิท เพิ่งช้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องรออีกสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ตรงไหนดี เดี๋ยวผมหาแหล่งก่อนนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นชำแบบใส่ถ้วยนะครับ มีไม้เพียบไปหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูแถวๆนี้ อันนี้เพิ่งชำ อีกโซนนึง โอ้โห เพียบไปหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอะไรดี ตรงนี้จะเป็นโซนซีเปียนะครับซีเปีย อันนี้จะเป็นซีเปีย B นะครับที่อยู่ข้างหน้าเรา นี่เป็นดงเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองดูรากสักต้นนึงว่ามีไหม โอ้อันนี้นิ่งสนิท <laughs> ไม่มีรากเลยนะครับ เงียบกริบนะครับ เพียบเพียบเลยนะครับซีเปียหลายถาด เด็ดมาได้เยอะนะครับ ของผมก็ทำพันธุ์มาเยอะนะครับ พวกซีเปีย A ซีเปีย B นะครับ โอเค วันนี้ผมก็พามาชมหน่อชำรากเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวมาลองคลิปให้ชมใหม่ครับ สวัสดีครับผม